สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Naked Bike นะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะมารีวิวรถนะครับ เจ้า CB500F ปี 2016 นะครับผม ซึ่งคันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะ ใช้งานมาก็ 1 เดือนแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว นะครับว่า เจ้า cb500f ปี 2016 เนี่ย มัน มีสมรรถนะ feeling การขับขี่ มันดีมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ยผมใช้มาเนี่ย ค่อนข้างที่จะ สนุกเลยนะ คือเอาบอกตรงเลยว่าผมเนี่ยขับรถที่เป็นหนึ่งสูบมาก่อน คือเจ้า GPX CR5 นะครับผม คือขับรถที่เป็นหนึ่งสูบมาก่อน แล้วก็ ขยับ CC อัพมาเป็น 500F นะครับผม นี่ ขยับมาเป็น 500F นะครับ บอกเลยว่า feeling การขับขี่ต่างกันมาก ๆ นะครับผม2สูบกับ4 2สูบกับ1สูบเนี่ยแน่นอนครับผมว่าทั้งแรง torque แรงบิดเครื่องยนต์ครับ การ ความ smooth ของเครื่องยนต์การออกตัว คือมัน เห็นมันดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ 500 cc นะครับ ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 471 cc 2 สูบนะครับผม ข้อเหวี่ยงเนี่ยวางอยู่ที่ 180 องศา อารมณ์เหมือนเดียวกับพวกนินจา พวกอะไรเนี่ยครับ Z นะครับ ข้อดีอะครับ เรามาบอกข้อดีก่อนเนาะ ข้อดีเนี่ย หนึ่งเลยเป็นรถที่บิดสนุก บิดติดมือนะครับ ของ Honda แน่นอนครับ เครื่องยนต์หายห่วงครับ เช็คระยะตามระยะตลอด โคตรถึกโคตรทนนะครับ อันดับต่อมาคือ ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะ โคตรประหยัดน้ำมันบอกเลยนะครับว่า cb500f นั้นประหยัดน้ำมันมากนะครับ ในตระกูล 500 ซีรีส์ครับ คือบอกว่า มันสุดๆอ่ะ ผมขับด้วยความเร็วประมาณ 100 เนี่ย 100 เลยนะ กินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 29-30 กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ มันจะมีตัววัดขึ้นเลย 29-30 กิโลเมตรต่อลิตร บอกคำเดียวเลยว่าสุดๆนะครับผม คันนี้ได้มาโดยสภาพอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้แต่งเติมอะไรเลยนะ ไม่ได้แต่งเติมอะไรทั้งนั้น ก็จะมีได้มาอย่างนี้ก็คือมีกระจกแต่งนะห้าเหลี่ยม ก็จะเป็นของริโซมานะครับ แล้วก็มีท่อนะครับ ผมน่าจะเป็นท่อ Akrapovic นะครับ2รูเสียงนุ่มมากนะครับ แต่ไม่มีโลโก้ก็โอเคนะ ขนาดยางของเจ้า cb500f เนี่ย ยางหน้าเนี่ย ไซส์ 120 นะครับผม ส่วนยางหลังเนี่ย 160 ที่ผมเลือกมาเพราะว่า หนึ่งผมชอบ รถที่มันแบบ อยากได้อารมณ์ที่มันเป็นแบบบิ๊กไบค์แต่มันประหยัดน้ำมัน ขับขี่ง่าย ขับขี่ในเมืองได้อะไรเงี้ย ขับขี่ในเมืองใช้งานชีวิตประจำวันได้นะครับ ก็เลยเลือกมานะครับผม บอกคำเดียวเลยว่าคุ้มครับ คุ้มค่า คุ้มค่า คุ้มราคา ซื้อมาประมาณ 100,000 บาทนะครับผมไปเสร็จ 100,000 บาท นะครับ หน้าไมล์ตอนซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ 14,800 นะครับกิโล 14,000นะ ประมาณ 14,000 feeling การขับขี่ บอกเลยครับว่ามันขับสนุก บิดนี่ติดมือติดมือเดี๋ยวผมจะคร่อมไปดู นะครับ นี่ครับ ลักษณะท่านั่งเนี่ย ผมบอกเลยว่า คนที่ยังไม่ชินเนี่ย รู้สึกเลยว่าตรงเป้าเราอะเนี่ย ตรงเป้าเราเนี่ยเวลานั่งเนี่ย มันจะติด ติดกันนะครับ ติดกับตัวถัง ซึ่งบางทีเวลาเบรกเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยึกยึก ไปข้างหน้าหน่อย รถ CB500 เนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเบรกครับ เวลาเราผ่อนคันเร่งเนี่ยรถมันจะค่อนข้างที่จะกระชากพอสมควร เวลาบิดบิดไปแล้วผ่อนคันเร่งเนี่ย รถกระตุกนะ มันจะปื้อไปข้าง มันเหมือนแบบรถมันจะ กระชากครับ เวลาผ่อนคันเร่งจะไม่ค่อย smooth ข้อเสียมีแค่นี้จริงๆ ทุกอย่าง perfect หมดครับผม และ พออัพพูดถึงการอัพ CC ก่อนแล้วกัน ผมอัพ CC มาจาก CR5 นะ CR5 200 cc นะครับผม ส่วนเจ้า GPX เนี่ยเอ้ยส่วนเข้า cb500f เนี่ย 500 cc ขับอารมณ์ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมบอกเลยว่า ต่างกันมาก CR5 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชิลครับ ไม่รู้สึกว่าโต้ลมไม่เหนื่อย แต่พอเป็น cb500f โอ้โห 120 ครับ ตัวเนี่ย แทบหลุดออกจากรถนะครับผม คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ก็ ลองไปดูลองไปจับจองได้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ขอบคุณมากครับ